ตังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกัน กราบนมัสการพระอาจารย์
ยะเคภันเตสังโฆปฏิชานาตุอยังปฐมภาโค มหาเทระสะปาปุนาติอวาเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุ ภิกขุจะสมเนราจะคหัตถาจะปาปุนันตุภิกขุนันจะสมเนรานันจะคหัตถานันจะยถาสุขังปริภุญชันตุ
หลวงพ่อวินิตแล้วสิบอกว่าหยัง
สาธุ
วันนี้วันที่2ใช่ไหม กลุ่มเมตตากลุ่มกรุณาครับ
กลุ่มเมตตากลุ่มกรุณา ถือว่าเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ รับภัตตาหารเช้า
บ่ดังครับ มา
ก็ขอเรียนเชิญคณะญาติโยมทุกท่าน ช่วยกันถวายภัตตาหารเช้า ในวันนี้
อ๋อ เขาแปลแล้วครับอาจารย์แปลเป็นไทยแล้ว
ก็ถือว่า <coughs> ท่านทั้งหลาย ที่มาช่วยกันถวายภัตตาหาร เช้าวันนี้ นะก็มีคุณ ลุง สมเจต ครอบครัวโลกเกียรติคุณ แล้วก็ป้ายุ้ยลุงศักดิ์ ตลอดถึง คณะศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ชาวบ้าน ห้วยน้ำเย็น ที่ได้มาอุปถัมภ์ดูแล ในการถวายภัตตาหารเช้าวันนี้ขอพระสงฆ์ทุกท่านอนุโมทนาสาธุพร้อมกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็มีรายชื่อ ซึ่ง หลวงพ่อมิลิน ได้เขียนรายชื่อมา ก็มี รายการทำบุญ เป็นเจ้าภาพภัตตาหารเช้า มีแม่ชีปัทมา ปาวาและครอบครัวชาวเมืองมุมไบ ประเทศอินเดีย ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่ นาย อังสรา มหาเทพปาวาและครอบครัว วันเสียชีวิต วันที่ 9 สิงหาคมนะครับขออนุโมทนาสาธุ ในการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน หลวงพ่อมิลินนะแล้วก็ชาวคณะอินเดีย นะร่วมกันถวาย แล้วก็มี พระ จักรพันธ์ จารวชิโร ณ วัดศรีรัตนธรรมาราม บางพลีสมุทรปราการร่วมทำบุญวางศิลาฤกษ์สภาสมาธิ 1,000 บาท แล้วก็พระ วัฒนสิทธิ์ วัฒนเศรษโธนะ คุณแม่สมศรีโลกกิติคุณและครอบครัวถวายปัจจัย 20,000 บาท ในงานหล่อรูปเหมือนบุรพาจารย์และสร้างสภาสมาธิสากลหลังใหม่ นะ อันนี้ครอบครัวโลกกิติคุณ มีรายนามก็คือร่วมทำหล่อพระ นะ คณะสาขา 283 วันที่ 2 มิถุนายน 2568 อาจารย์ สนยศใช่ไหมนี่ ปริจินดา แล้วก็อาจารย์ ชุ ดาภา สิริสืบแล้วก็อาจารย์ ธราเนา สัตยพานิชแล้วก็อาจารย์กฤชวรรณ รัตนวิโรจน์แล้วก็คุณธีระ ธารี พืชและครอบครัว คุณบัวแก้วแสงเดือน คุณสุพิษ แก้วผิว และคุณ จันทนา รุ่น 53 ร่วมปัจจัยกัน เป็นจำนวนเงิน 2,200 บาท นะโอนเข้าบัญชี ธนาคารออมสินแล้ว แล้วก็อนุโมทนาสาธุ แล้วก็ หลักๆก็คือ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในวันที่ 2 มิถุนายน 2568 นะก็คือมูลนิธิสถาบัน พลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยัง ร่วมถวายภัตตาหารจำนวน 10,000 บาท คุณประเทือง คุณหทัยทิพย์ หอมหวน พร้อมครอบครัว ร้านสีเจริญหลังคาเหล็ก ทิพย์เจริญคอนกรีต จังหวัดอุดรธานี ถวายปัจจัย 1,000 บาทค่าภัตตาหารของพระสงฆ์ แล้วก็นาง นงลักษณ์ทองโต 199 บาท นางรุ่งรัตน์ มิตรราชนะ100 บาท นางอารีวรรณ ชัยคำพา 100 บาท นางสุภาพร ศรีหาเลิศ 100 บาท คุณอนันต์ ศรีลาสมานชัย นะร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อรูปเหมือนบุรพาจารย์ เพื่อ บุรุษใจเพชรและสร้าง สภาสมาธิสากล อย่างละ 100 บาท แล้วก็ถวายภัตตาหาร 10 บาท รวมเป็นจำนวนเงิน 310 บาท นายธีรพงษ์อ้นสืบสายนะร่วมทำบุญ 200 บาท นางสาวสุมน เลื่อมทองสาขา 155 วัดพานิชสิทธิการาม ทำบุญโรงทาน 1 น้ำอ้อย 100 บาท แล้วก็เอา100 ขวดนะ100 ขวดแล้วก็2น้ำดื่ม12 แพ็ค เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท นางปิย วดีวงภักดี นะ ถวายเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พระสถิต สถิระโชโต ถวายน้ำส้ม วันละ10 กิโล เอาถวายส้มวันละ10 กิโลตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 21 มิถุนายน 2568 เป็นจำนวนเงิน 330 บาท คุณธนวัฒน์คุณอุไรวัน กิติบรรพชา จำนวนเงิน 268 บาท และคุณยศวีปิณฑศรีวัฒน์88 บาทนี่คือรายนามผู้ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารน้ำปานะ ในการที่จะ ดูแลพระสงฆ์ที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติ ทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะ มาให้ความสะดวก แก่คณะสงฆ์ในการประพฤติปฏิบัติ เรียนครุศาสตร์สมาธินะซึ่งก็เป็นรุ่นที่ 6ซึ่งเป็นรุ่นที่ มีคณะพระสงฆ์ หลายๆประเทศนะได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะมาศึกษาเอา หลัก การทำสมาธิตามแนวทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ เขียนขึ้นมาแล้วก็เป็นหลักสูตรนะเพื่อที่จะเผยแผ่ สู่สาธารณชนทั้งหลายตลอดถึงประเทศต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการขยายงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ดำเนินงานไปอย่างต่อเนื่อง นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น คณะพระภิกษุสงฆ์ประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีล้วนที่จะ สนใจ ที่จะเข้ามาศึกษาแล้วก็เอาความรู้นั้นไปใช้กับตนเองแล้วก็ขยายงานไปยัง ญาติโยมก็ดีหรือสหธรรมิกของท่านก็ดีที่อยู่ สถานที่ต่างๆสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เขาเรียกว่ามันไม่ได้ง่ายๆแต่ว่าถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกัน ย่อมที่จะประสบผลสำเร็จได้เพราะฉะนั้นงานปีนี้ก็คง เข้าพรรษานี้ก็คงจะมีประเทศศรีลังกา นะมาจำพรรษาอยู่ นะส่วน เดือน มกราคมก็น่าจะเป็น สาวิกา แม่ชีบวชโกนผมรุ่นที่2นะ ซึ่งก็กำลังวางแผนกันแล้วก็ ทำโครงการเหล่านี้ ขยายไปยัง ทุกคน นะไม่ว่าจะเป็นฆราวาสก็ดีก็จะในการเรียนครูสมาธิ อาจาริยศาสมาธิหรือหลักสูตรต่างๆนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้วางแนวทางเอาไว้แล้ว เพียงแค่ลูกศิษย์นั้นหยิบยกเอาไปว่าจะใช้อยู่กับประเภทใด เด็กควรใช้ ในหลักสูตรขนาดไหนผู้ใหญ่ใช้หลักสูตรขนาดไหน นะเนี่ยสิ่งเหล่านี้ นะ ท่านก็ได้วางแผนเอาไว้เพราะฉะนั้นก็ไม่อีกกี่วันแล้ว นะวันที่ 7 นี้ก็คงจะเป็นวัน วางศิลาฤกษ์ สภาสมาธิสากลหลังใหม่ แล้วก็มี เกี่ยวกับการ หล่อรูปปั้น นะบุรพาจารย์ซึ่ง ถือว่าเป็นผู้ที่ คุณูปการต่อพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นที่ศรัทธาเคารพศรัทธาใน ทั้ง พระภิกษุสงฆ์ก็ดีทั้งฆราวาสก็ดีสิ่งเหล่านี้ เราก็ควรที่จะยกย่องแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นในสถานแห่งนี้เพราะฉะนั้นก็มีการหล่อรูปปั้น หลวงปู่มั่น หลวงปู่กงมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมเด็จพระญาณวชิโรดมหรือหลวงพ่อวิริยังของเรา แล้วก็ มีอีก 2-3 ท่านนะเพราะฉะนั้นก็คงที่จะ เตรียมสถานที่โดยเฉพาะในเรื่องของ ถึงวันนั้นไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่ายังไงรู้สึกว่าดินยังไม่แห้ง นะก็พยายามทำให้พื้นที่มันราบ นะเพื่อที่จะ เตรียมในการจัดงาน วางศิลาฤกษ์แล้วก็หล่อรูปบุรพาจารย์นะให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายก็ ท่านใดที่ว่างก็ขอเรียนเชิญมาร่วมงานนะในวันที่ 7 นะมิถุนายน 2568 นี้ซึ่งก็จะมีคณะสงฆ์เรา ก็ถือว่าพระที่มาอบรมครุศาสมาธินี่ก็เป็นร้อยแล้ว นะก็ สามารถที่จะ ญาติโยมท่านใดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพในโรงทานก็ดีเนาะ ก็ขอเรียนเชิญได้ นะวันที่ 7 นะ มิถุนายน 2568 นี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะมีคณะญาติโยม ที่จะเดินทางมาจากกรุงเทพนะ ก็ดูว่าจะมาเยอะน้อยขนาดไหน แต่เราก็ ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเจ้าภาพเราก็จะจัดเตรียมในเรื่องของภัตตาหารและเรื่องของอาหารให้ความสะดวกสบายแก่ คณะแสวงบุญนะที่จะมาร่วมในวันที่ 7 นี้ ก็ต้องขออนุโมทนาท่านที่เป็นเจ้าภาพโรงทานต่างๆนะมีมาหลายโรงและรู้สึกจะ 7-8 โรงทานแล้ว นะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนเนาะ นะอันดับต่อไปก็คงที่จะพาท่าน เจริญภาวนา ในการที่จะ สวดอิติปิโสเพื่อเพิ่มพูน สติปัญญาเพื่อเพิ่มพูนเรื่องการภาวนาสวดอิติปิโสเป็นอันดับต่อไป อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาธิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิธัม
จัตตา
ริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมโน
สานัง
พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิ ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเก ตังโลกัสส ติ
ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพโรงทาน มีดังนี้ 1 โรงทานวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม 2 โรงทาน ร้านชมจันทร์คุณแม่จันฟองปัญญาเรืองและครอบครัวและลูกหลาน 3 โรงทาน เสน่ห์ชายน้ำโดยลุงศักดิ์ป้ายุ้ย 4 โรงทานลุงมหาสมเจตและก็ป้าต้อย และชัยราชและก็ชาวบ้านห้วยน้ำเย็น 5 โรงทานคุณอธิติยาพร้อม กัลยาณมิตร 6 โรงทานคุณแม่สมศรีโลเกติคุณและครอบครัวนี่คือรายนามที่ รวมเป็นเจ้าภาพโรงทานในวันที่ 7 มิถุนายน 2568 นะ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคน รัตนตยานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย วิยังคานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งคุณงามความดี บารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม และการประพฤติปฏิบัติของคณะสงฆ์ทั้งปวงขอจงมาเป็นมหาเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลายจงมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านครอบครัวสังคมและสายงานของท่านและไซ ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณิ
โชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขิติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวัฏปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโตปรโตทิโร วันนาโตปฏิปานโต โสกาสดาตเมดาเวสุขังโสอธิกาจติอายุดตวาบรังวันนังสุขังเจ้าปฏิปานโต เดกายโยยาสวะโหนติยาดายาปปจติเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสบินทปาทังปฏิเสวามิเนวดวายานามาดายานามันดนายานาวิโภสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิสุปาราติยาพระมจริยานุกายาเอติปุรานันจะเวทานังปฏิอังกามินาวันจะเวทานังนาอุปาเทสามิยาดาราจเมภเวสติอนาวชตาจะสุวิหารโรจาติ สาธุ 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 อนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริปุญชทะ ภัตตาหารทั้งปวงอันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะตนศรัทธาทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ครับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ กับในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะองค์ตนศรัทธาเจ้าภาพสาธุชนทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เดินทางมาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารในเช้าวันนี้แด่คณะสงฆ์ ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาสาธุชนออกตนทุกท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญที่โต๊ะอาหารได้ในโอกาสนี้ครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ